ท่านที่ไม่เคยเห็นนะครับการปลูกต้นหอมนะฮะ นะจะต้องปลูกแบบนี้ครับท่านผู้ชมก็คือเบี้ยตัวนี้ก็คือหมายความว่า เขา เอาต้นหอมเนี่ยไปปลูกให้มันแก่ แล้วเสร็จแล้วถอนมาเอามาผึ่ง ไม่ได้ตากแดดแต่มาผึ่งอยู่ในร่ม
ถอนมานี่คือ
ผึ่งไว้กี่เดือนอ่ะ
อ๋อถ้าอย่างหัวหอมเนี่ยระยะการปลูกมันจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ฤดูนี้ถอนต้นนั้นมาคือเอาไว้อาทิตย์หนึ่งก็มาตัดได้เลย
ครับ
แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งอันเนี้ยนะเอาไว้นานชุดนี้นะเอาไว้นานเป็น2 เดือน
อย่างนี้ถ้าไว้นานนี่แม่พันธุ์ก็โอเค โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูนะฮะ วิธีการ ทำหอมแบ่งก็คือนี่คือแม่พันธุ์นะครับหลังจากนั้นแล้วจะเอาไปลงสวนการเตรียมดินก็เป็นดินธรรมดาแบบนี้
ค่ะดินไถแล้วก็ปั่น
นะครับ
ให้ดินมันเรียบ
ในเนื้อที่2 งานครึ่ง ใช้ต้นหอมใช้แม่เบี้ยหอมประมาณสัก150
ประมาณ
กิโล โอเคครับ
100 ถึง 150 แต่บางทีก็ห่าง
100 ถึง 150 กิโล ใช้เวลากี่วัน
ใช้เวลาหอมนี่ประมาณ เดือนครึ่ง
น้ำ เราไม่กลัว
หรือว่าน้ำเนี่ยคือน้ำคลองมันเข้ามาแล้วก็
โอเคครับ
เพราะว่าหอมหน้าหนาวนี้จะประมาณเดือนครึ่งเสร็จ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือพื้นที่ที่เตรียมนะฮะไว้เพาะปลูกในส่วนของหอมแบ่งครับท่านผู้ชม นะฮะ คือพี่แกจะลงหอมแบ่งตอนนี้เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ หอมแบ่งครับท่านผู้ชม พื้นที่ตรงนี้ครับประมาณที่ผมถ่ายทำให้อยู่นี้ประมาณ 250 ตารางวานะครับความยาวถึงสุดปลายเลยครับท่านผู้ชมทางพี่วีรศักดิ์แกจะลงหอมแบ่งครับท่านผู้ชม นะครับ ในเมืองมาขอให้ถ่ายทำคลิปวิดีโอนิดนึง เผยแพร่ ใช้เวลาแต้มกี่วันเนี่ย
วันเดียวได้
<coughs> กี่คน
ประมาณ3 คน 4 คนก็ได้
ประมาณ3 คนคนเท่าไหร่300
300
หลังจากแต้มแล้วก็จะปล่อยน้ำอีกไหม
น้ำไป
<coughs> รดน้ำใส่แล้วเอาฟางคลุม
เราก็วางคุมไว้อย่างเงี้ย
อ๋อฟางคลุมไว้แบบนั้น ตอนนี้เนี่ยเอาหลังจากมันโตแล้วเมื่อไหร่ถึงจะให้ปุ๋ยเร่ง
ประมาณ7 วันครับ
7 วันเราก็จะเริ่มเอา16ลง
จากเราปักดำประมาณ7 วันเราเริ่มเอา16ลงแล้ว
เอา16ลง
ยาเริ่ม
เริ่มลงแล้วเนี่ยเริ่มลงแล้วพอได้อีก15
ให้
วันเราก็เริ่มลงอีก
หอมกลัวอะไร
พวกลานี่ครับยาพวกลาครับ
พวกกับเชื้อราคือน้ำเยอะไปก็ไม่ดี
เป็นลาน้ำค้างมันจะเป็นพวกใบจุด แผลเป็นอะไรเงี้ยครับมันจะกลัว
ผมเคยไปคุยกับชาวสวนชาวนาเขานะ ชาวสวนที่เขาถนัดพวกทำพวกผักเผือกเนี้ยเขาจะไม่ปลูกข้าว เพราะว่าเขาไม่เก่ง เขาจะปลูกพวกผักในหมุนเวียนตลอด ถูกไหมฮะ
บอกกัน
ครับท่านผู้ชมครับที่ได้ชมคลิปอยู่นี้นะกินเกษตรกรนะที่ มีสวนอยู่ประมาณติดถนนมอเตอร์เวย์เลยท่านผู้ชมครับอยู่ประมาณเนื้อที่4 ไร่สามารถทำผักหมุนเวียนถูกไหมฮะ ทำปลูกหมุนเดี๋ยวปลูกพริก เดี๋ยวปลูกหอมเดี๋ยวปลูกผักต่างๆนะฮะแล้วพี่เคยคิดจะปลูกกะเพรากับพวกโหระพาไหม ข้างในมีคนทำไหม
ข้างในบ้านปลูกเยอะครับปลูกเยอะเพราะฉะนั้นกัน ผมว่ามัน ให้ผลผลิตน้อยครับมัน
ถูกต้อง
รายวัน
แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล เราจะเป็นไม่ได้
เก่งเรื่องยาเรื่องปุ๋ยก็ต้องปลูกผักมา
อย่างพี่ผมถามพี่นิดหนึ่งอย่าง หอมเนี่ย ประมาณ250 ตารางวาเนี่ยเสียค่าปุ๋ย ต่างๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ประมาณมดประมาณสัก3 ลูก
แล้วปีนี้หอมดีหอมราคาดีไหม
หอมราคาดีครับ
เท่าไหร่
50-60 บาท
เอ้าขึ้นมาอีกเหรอ35เมื่อปีที่แล้ว30 35ใช่ไหมปีนี้ขึ้นมาอีกแล้วตรงนี้เนี่ยพี่ใช้อะไรกลุย จ้างเข้ามาหรือว่าพี่มี จ้างรถเขาเปล่า
จ้างเขามาปั่นรอบแรกแล้วตอนนี้ก่อนที่จะนั่นเราก็ใช้รถนี่ปั่นอีก
ก่อนที่เราจะเตรียมดินเราเมื่อเราปั่น
ใช้รถเล็กของเราปั่น
ครับเราต้องแต่น้อยครับ
อ๋อแล้วตาน้อยปั่นเสร็จแล้วก็ลงเลย
มันจะละเอียด
พรุ่งนี้เมื่อไหร่พรุ่งนี้ลงใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะแวะเข้ามาถ่ายทำให้มันครบรอบเลย เพราะว่า พี่รู้ไหมว่า อันนี้เป็นหอมต้นหอมแบ่งอันนี้ลงไว้นานยัง
ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์ละ ก็คือเอาตรงเบี้ยตรงนั้นเอามาจิ้ม ถูกไหมฮะ
กระเทียมแล้วก็
อันนี้กระเทียมเหรอ
เทียมกับหอมแดง อันนี้ก็
อันนี้ไว้ปลูกทำแม่พันธุ์
ค่ะเป็นพวกหอมแดงพวกกระเทียมอันนี้คือเอาไว้กินในครัวเรือน ได้เฉพาะหน้าหนาวอย่างพวกกระเทียมเนี่ย
ตรงนี้นะครับมีทั้งหอมแดง และกระเทียม นะครับ
ก็จะ หอมแบ่งก็จะเหมือนกันนี่แหละเพราะว่าอันนี้คือจะปลูกหอมแบ่ง
การปลูกก็เหมือนกันนะฮะ
ถี่ห่างก็อย่างนี้
ตอนนี้พี่จะเริ่มรดน้ำแล้วบ่อนี้เป็นของพี่เปล่า
ใช่
แล้วแปลงพริกตรงนู้นของพี่เปล่า
ใช่
อุ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ ฮะ ปีนี้จะรวยไหม
ของพี่สมพรปากเลยค่ะอยากให้เป็นอย่างนั้นเลย ไอตอนที่ไม่ได้ก็ไม่ได้แท้ๆ
โอ้โห
คนสวน
ใช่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 
มาอย่างนี้ก็อยากได้อย่างว่า
อันนี้ปลูกไว้ทานเอง นะเป็นกระเทียมกับหอมแดง เนื้อที่ก็อยู่ประมาณสัก50 ตารางวาได้
เดี๋ยวก็จะ
ส่วนแปลงตรงนี้พี่เอาไว้เตรียมปลูก หอมแบ่งก็ประมาณ250 ตารางวา นะครับ บ่อนี้น้ำเข้ามาจากไหนอะ มันมาเองไหลมาเองเปล่า
ตรงนี้น้ำคลองมันก็คลอง ปล่อยมา
ถ้าปล่อยมาจะไหลเองแต่ถ้าไม่ปล่อยเราต้องเอาเครื่องไปดัน
ใช่เครื่องไม่ได้
พื้นที่แล้วก็
ก่อนเคลียร์พื้นที่พี่ก็อย่างเงี้ย ผมถามพี่นิดนึงพี่ลงปุ๋ยไปยัง
ไม่ได้ลงครับ
ไม่ได้ลงเลยเหรอ
ว่าตอน
พรุ่งนี้พี่ก็จะลดน้ำ
ที่เราปลูกเราอะไรแล้ว
ครับ
พรุ่งนี้จะลงหอมเห็นได้ข่าวพี่ ก็จะลดน้ำให้มันชุ่มก่อน
ครับ
พอหลังจากลดน้ำแล้วไม่ได้ลงไอ้พวกปุ๋ยชีวภาพอะไรรองพื้นเลย
มันก็เลย
ก็ต้อง ลงนะครับผมไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงพอหลังจากที่ ปล่อยน้ำไว้กี่วันน่ะถึงจะได้จิ้ม
ไปเลย
เราเมื่อเราทำร่องเสร็จเราก็ ลงมือแต้มนะครับแต้มเสร็จปุ๊บก็ แล้วก็เอา
แต้มเองไม่จ้าง
จ้างครับต้องจ้างเพราะว่าเวลาคุมหญ้าเวลาอะไรมันจะไม่ทัน
โอ้
มันจะมีปุ๊บฟางไม่
ใช้เวลาแต้มกี่วันเนี่ย
วันเดียวน่าจะ
<coughs> กี่คน
ประมาณ3 คน 4 คนก็ได้
ประมาณ3 คนคนเท่าไหร่300
มา300
หลังจากแต้มแล้วก็จะปล่อยน้ำอีกไหม
เรารดน้ำใส่
<coughs> รดน้ำใส่แล้วเอาฟางคลุม
ครับฟางโคก
แล้วก็ฟางคลุมไว้อย่างเดียว
อ๋อฟางคลุมไว้แบบนั้น ตอนนี้เนี่ยเอาหลังจากมันโตแล้วเมื่อไหร่ถึงจะให้ปุ๋ยเร่ง
อยู่ประมาณ7 วันครับ
7 วันเราก็จะเริ่มเอา16ลง
จากเราปักดำประมาณ7 วันเราเริ่มเอา16ลงแล้ว
เอา16ลง
ครับ
ยาเริ่มต้องใช่ละ
เริ่มลงแล้วเนี่ยเริ่มลงแล้วพอได้อีก15 วันเราก็เริ่มลงอีก
หอมกลัวอะไร
พวกลานี่ครับยาพวกลาครับ
พวกเชื้อราคือน้ำเยอะไปก็ไม่ดี
มันเป็นลาน้ำค้างมันจะเป็นพวกใบจุด แล้วเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยครับมันจะกลัว
ผมเคยไปคุยกับชาวสวนชาวนาเขานะ ชาวสวนที่เขาถนัดพวกทำพวกผักเผือกเนี้ยเขาจะไม่ปลูกข้าว เพราะว่าเขาไม่เก่ง เขาจะปลูกพวกผักเนี่ยหมุนเวียนตลอด ถูกไหมฮะ
มันจะหมุนเวียนมันบอกกัน
ครับท่านผู้ชมครับที่ได้ชมคลิปอยู่นี้นะคือเกษตรกรนะที่ มีสวนอยู่ประมาณติดถนนมอเตอร์เวย์เลยท่านผู้ชมครับอยู่ประมาณเนื้อที่4 ไร่สามารถทำผักหมุนเวียนถูกไหมฮะ ทำปลูกหมุนเดี๋ยวปลูกพริก เดี๋ยวปลูกหอมเดี๋ยวปลูกผักต่างๆนะฮะแล้วพี่เคยคิดจะปลูกกะเพรากับพวกโหระพาไหม
ส่วนมากจะไม่ค่อยทำ
ข้างในมีคนทำไหม
ข้างในบ้านทุ่งเยอะครับ
ไปทางบ้านทุ่งทางโน้น
มันเยอะเขาชนะกัน ผมว่ามัน ให้ผลผลิตน้อยครับมันคือมัน
มันไม่
ถูกต้อง
รายวัน
แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล เราจะเป็นไม่ได้
ไม่เก่งเรื่องยาเรื่องปุ๋ยเขาก็ต้องปลูกผักมา
อย่างพี่ผมถามพี่นิดหนึ่งอย่าง หอมเนี่ย ประมาณ250 ตารางวาเนี่ยเสียค่าปุ๋ย ต่างๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ประมาณ หมดประมาณสัก3 ลูก
แล้วปีนี้หอมดีหอมราคาดีไหม
หอมราคาดีครับ
เท่าไหร่
ก็
50-60 บาท
เอ้าขึ้นมาอีกเหรอ
ครับ
35เมื่อปีที่แล้ว30 35ใช่ไหมปีนี้ขึ้นมาอีกแล้วตรงนี้เนี่ยพี่ใช้อะไรกลุย
ถอนออกจากตรงนั้น
จ้างเข้ามาหรือว่าพี่มี
ใช้
จ้างรถเขาเปล่า
จ้างเขามาปั่นรอบแรกแล้วตอนนี้ก่อนที่จะนั่นเราก็ใช้รถนี่ปั่นอีก
ก่อนที่เราจะเตรียมดินเราเมื่อเราปั่น
ใช้รถเล็กของเราปั่น
ครับเราต้องแต่น้อยครับ
อ๋อแล้วตาน้อยปั่นเสร็จแล้วก็ลงเลย
ดินมันจะละเอียด
พรุ่งนี้เมื่อไหร่พรุ่งนี้ลงใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะแวะเข้ามาถ่ายทำให้มันครบรอบเลย เพราะว่า พี่รู้ไหมว่า อันนี้ไปปลูกทำแม่พันธุ์ ตรงนี้นะครับมีทั้งหอมแดง และกระเทียม นะครับ
หอมแบ่งก็จะเหมือนกันนี่แหละเพราะว่าอันนี้คือจะปลูกหอมแบ่ง
การปลูกก็เหมือนกันนะฮะ
ถี่ห่างก็อย่างนี้
ตอนนี้พี่จะเริ่มรดน้ำแล้วบ่อนี้เป็นของพี่เปล่า แล้วแปลงพริกตรงนู้นของพี่เปล่า อุ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ ฮะ ปีนี้จะรวยไหม
สมพรปากเลยค่ะอยากให้เป็น